เธอเธอไม่อยากมีคนเปย์ให้หรอ ไม่ต้องการน่ะ โอ้โห หยามน้ำหน้าสายเติมขนาดนี้ ซ้อนมอไซค์เราได้นะ ไม่ชอบคนเติม สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเอาชุดแตงโมไปย่อขอเพื่อนกันบ้างแล้วเนาะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาชุดมะนาวผู้ชายตัวนี้นะคะ ไปย่อหาเพื่อนกันบ้าง ซึ่งก่อนที่จะไปดูเนื้อหากันเนี่ยไปดูอัปเดตใหม่กันก่อน ซึ่งก็มีกิจกรรมเยอะมากในช่วงสงกรานต์นะคะ อย่างแรกก็คือน็อกไอเทมเทพนะคะแรปเปอร์กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชุดของ ทู พี แล้วก็นักเรียนญี่ปุ่น ซึ่งพอเข้ามาในหน้ากิจกรรมแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกของที่เราไม่ต้องการออกไป สาม ชิ้นนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆสุ่มค่ะ แล้วราคาเพชรก็ค่อยๆแพงขึ้น ต่อมาก็คือการอัปเดต patch หน้านะคะ ซึ่งเหลือประมาณ สามถึงสี่ วันนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เนาะ อย่างแรกก็คือจะมีการเพิ่มอาวุธนะคะในโซน สี่ วี สี่ เนาะเพื่อให้เรามีอาวุธที่ใช้หลากหลายมากขึ้น อย่างที่สองนะคะก็จะสามารถเปลี่ยน skill ตัวละครหน้าล็อบบี้ได้แล้วนะคะ ปกติเนี่ยเราจะต้องเข้าหน้าต่างตัวละครก่อนเนาะแล้วค่อยไปกดเลือก แต่ตอนนี้นะคะเราสามารถมากดติดตั้งพร้อมกับอาวุธพิเศษเลยอาวุธเสริมได้เลยทันทีอ่าเป็นยังไงมันก็จะทำให้ง่ายกว่าเดิมนะคะ พอพูดถึงเรื่องตัวละครอัปเดต patch หน้าเนี่ยปรับตัวละครกระจายเลยค่ะ มีทั้ง nerf มีทั้ง buff เนาะซึ่งเจ้าวันที่ สิบ เมษายนเนี่ยพี่มินก็ได้แนะนำว่าให้น้องๆเลือกตัวละครแบบฮายาโตะ ดาชา คาเฟล่า โมโค แล้วก็หงอคงนะคะ หงอคงใน patch หน้าเนี่ยโกงมากๆเลย เนื่องจากจะมีการปรับ skill cooldown ให้สั้นลงนะคะทำให้กลับมาใช้ skill ได้เร็วขึ้น แถมเวลายิงศัตรู down ก็สามารถกลับมาแปลงร่างใหม่ได้ทันที และตัวที่สองที่มีการเปลี่ยนเนี่ย อุ้ย ตกใจ อันนี้ไม่ใช่วิกเตอร์นะคะ คือลาฟาเอลเนาะ ก็คือลาฟาเอลเนี่ยเปลี่ยนจาก skill แบบกดใช้นะคะ เป็น skill แบบติดตัวทำให้ยิงแล้วไม่เปิดจุดทั้งเกมเลย แถมศัตรูที่ down เนี่ยก็ทำให้เลือดลดไวขึ้นตายไวขึ้นนั่นเอง ลาก่อนนะโคโน กิจกรรมนี้นะคะ ให้เรามา login ล่วงหน้านะคะ เราจะได้ตั๋วสุ่ม diamond แล้วก็ตั๋วสุ่มปืนในวันที่ สิบสี่ เมษายนค่ะ login มันศาสตร์ Day นะคะ ครั้งนี้เป็นระลอกที่สองนะคะ โดยจะมีให้สะสมโทเค็นอีกแล้วนะคะ login รายวันแล้วก็ทำภารกิจรายวัน เพื่อนำมาแลกรับของรางวัลนั่นเองค่ะ โดยเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัล login เลยนะคะ และจะพิเศษมากๆในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้จะแจกวันละ สิบ โทเค็นเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปทำภารกิจรายวันนะคะ เล่นตั้งแต่ สิบห้า นาทีจนถึง สาม ชั่วโมงก็จะได้รับโทเค็นไป ซึ่งเจ้าโทเค็นนี้เนี่ยสามารถมาแลกได้ไม่ว่าจะเป็นผลึกคริสตัลนะคะ skin ปืนแบบถาวรไปเลยนะ ทั้งทอมสัน เอ็กซ์ เอ็ม แปด สกา เอ เค แล้วก็ เอ็ม โฟร์ นะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากแล้วก็แจก skin ปืนฟรีด้วย แต่จะสามารถแลกได้เฉพาะวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่านั้นนะคะ และอย่าลืม login วันที่ สิบเจ็ด นะ เมษายนจะได้รับท่าทางสวัสดีไปเลย
Okay.
กิจกรรมปาโป่งสงกรานต์นะคะ รับโบนัสเพชรสูงสุด สาม เท่าเนาะพี่มินได้บอกไปใน stream แล้ว ถ้าหากเราจะเติมเพชรให้ได้โบนัสเนี่ย เราต้องมากดในกิจกรรมก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้รับเพชรโบนัสเพิ่มค่ะ โดยขั้นตอนก็คืออย่างแรกเราต้องสุ่มจำนวนเพชรที่ต้องเติมขั้นต่ำและโบนัสนะคะ อย่างที่สองคือให้มากดรับโบนัสขวาล่างค่ะ แล้วก็ออกไปเติมเพชร อันที่สี่คือออกเกมแล้วเปิดเกมใหม่ อันที่ห้านะคะ เข้ามาในเกมเพชรจะอยู่ในซองจดหมาย
Okay.
ถ้าเราไม่พอใจโบนัสหรือจำนวนเพชรที่ต้องเติมขั้นต่ำเนี่ย เราก็ปาใหม่ได้ในราคา เก้า เพชรนะคะ โดย หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยจะรับโบนัสเพชรได้ สาม ครั้งนะคะ โดยโบนัสแต่ละครั้งจะไม่เกิน ห้าพัน เพชรค่ะ ในส่วนของกิจกรรมก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะคะ มีเยอะมากๆเลยเนาะช่วงสงกรานต์เนี่ยก็อย่าลืมไปรับโทเค็นกันนะคะ เออ แล้วชุดที่พี่ใส่เนี่ยมาจากหนุ่มทรงเจ็ดเด็ดการันตีนะคะ เจ็ดเคเหล่ท่อนั่นเองเนาะ โอ้โห ชื่อกิจกรรมยาวมากๆนะคะ สุ่มได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งมันก็จะมีให้เราเลือกกดเนาะว่ากด หนึ่ง ครั้งหรือกด ห้า ครั้งก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชรนะคะ ซึ่งเราจะต้องเก็บโทเค็นให้ครบ ห้า อันนะคะ ถึงจะสามารถแลกรับชุดผู้ชายได้ และระหว่างทางก็จะมีของเพิ่มเติมให้ด้วย ซึ่งตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ลองมาดูกันว่าจะใช้ทั้งหมดกี่เพชร เหมือนมันจะออกง่ายในช่วงแรกๆนะคะ สามโทเค็นแรกนี่ออกง่ายสุดๆ แต่สองโทเค็นหลังนี่เอาซะพี่ปวดมือเลยระหว่างกดเนี่ย อือหือ และก็ออกมาจนได้นะคะ โทเค็นสุดท้าย แต่ดูเพชรที่ต้องเสียไปสิคะ ใช้ไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อย เพชรพอดีเลยค่ะ หรือประมาณ แปดร้อย บาท โอ้โห ชุดผู้หญิงแจกฟรี ชุดผู้ชายเสียตังค์อีกแล้วนะคะ จี เอ็ม ชุดข้างหลังเนี่ยเขียนว่าหล่อเท่ด้วยนะ ส่วนผ้าปิดปากเนี่ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่มินจะใส่ชุดมะนาวนะคะ ออกไปย่อหาเพื่อนไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน เฮ้ย เดี๋ยวมีพอดีเลย สวัสดีแม่สาวน้อย เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง เหมือนมีอีกคนอยู่ในบ้านนะ เช็คหน่อย เช็คหน่อย <laughs> ไม่ต้องเช็คเลยแหละ ตายทันที เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่สาวของเราเหมือนเขาจะบวกอยู่กับคนที่อยู่บ้านแอลนะคะ เออ เธอจะเห็นเราไหมเนี่ย เราย่อให้เธอนะเนี่ย อื้อหือ เก่งเท้าไปหมดแล้วเนี่ย เออ ไปไหน อ๋อ อ๋อ อยู่ตรงปล่องค่ะ แต่พี่กลัวเขาสแนปจังเลยอ่ะ งั้นย่อไว้ก่อนแล้วกัน เออ โอเค โอ้ เขาย่อเป็นเพื่อนกับพี่ด้วย โอ้โห เมื่อกี้เธอบาดเจ็บใช่ไหม เอายาไปให้ อ่า ครั้งนี้เราจะมาปกป้องเธอเอง นี่ส่งมอบหัวใจ อุ้ยส่งคืนด้วย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เหมือนมีเสียง มีคนมาขัดขวางความรักของเราในครั้งนี้ น่าจะอยู่บนหลังคาแหละพี่ว่า อ้าว โยนไปไม่ถึง เดี๋ยวขอหลบมาตรงนี้นิดหน่อย อ่า นั่นไง นี่เป็นไงล่ะ แม่สาว อุ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา มาหลบอยู่หลังต้นไม้ เฮ้ย อือหือ ทำไมคนมันมาตอมความรักเราเยอะขนาดนี้เนี่ย นี่ความรักหรือ โอ้โห แม่สาวคนนี้ก็สู้เหมือนกันนะ แล้วเจ้าตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วล่ะ หรือว่าเห็นเรามีสองคนก็เลยแบบหนีไปแล้วอะไรอย่างงี้ เอ้ย แม่สาวบอกว่าให้เรากินเห็ด อ๋อ ไม่เป็นไร เธอกินเห็ดเถอะ เห็ดของเรามีอยู่แล้วน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเอา มาเอา นี่เราเปิดโดมให้เลยนะเนี่ย ให้เธอกินเห็ด มัวแต่เกี่ยงกันอยู่ได้วงโคโน่หายไปแล้ว กินไปเลย เร็วๆ โอ้ไม่ต้องมาหัวจงหัวใจ เดี๋ยวก็หัวโยกแทนหรอก นั่นไง ใช่คนนี้หรือเปล่า โอ้โห เป็นไง โอ้ย อึ้งไปเลย อึ้งไปเลย เจอ เจ็ดเค เข้าไปถึงกับนิ่ง โอ้โห เดี๋ยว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  มีเยอะจังเลยอ่ะ น่าจะอยู่ฝั่งตรงนั้นนะคะ ตรงเนิน เอาล่ะ ออกมาแล้วเหรอ เอาวืดวืด ยิง อ้าว กลายเป็นผู้หญิงนะคะ หลอกกุยนะคะ ได้คิวครั้งนี้ไป เออ ก็ไม่เป็นไร เราแบ่งกันเนาะเธอเนาะ อืม ให้หัวใจมาให้ เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ย
อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป
เราเพิ่งเจอเธอเมื่อกี้เอง
จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนครับ
ปกป้องได้ไม่นาน
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
โอ้โห เธอก็มีแฟนอยู่แล้วว่าเธอจะมาขัดขวางคนรักกันทำไมเนี่ย ก็ตามนั้นแหละค่ะ ก็ถือว่าย่อได้เพื่อนนะ แต่ว่ามีคนยิงกันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนในโซนฟรีสไตล์แทนน่าจะง่ายกว่าเนาะ อ่ะ ถ้าคนไหนใส่ชุดแตงโมมาเนี่ย เราจะวิ่งเข้าไปหาเลย เฮ้ย นั่นไง เนื้อคู่ โอ้โห กระโดดถอยหลังไปหาเลยทีเดียว เอ้ย สวัสดีตัวเธอ โอ้โห ดมก้นกันเป็นหมาเลยนะเนี่ย <laughs> น่ารักจัง ชื่ออะไรงับ สวัสดีค่ะ ชื่อฝนค่ะ ผมชื่อว่าเมฆ <laughs> อ๋อ เนียนๆ คู่กัน อ๋อค่ะ โอ้ย หน้ากานี่อาฆาตมากเลยนะเนี่ย สงสัยอยากจะมีแฟนด้วย เมฆกับฝนเนี่ยเข้ากันดีนะ ชอบเมฆไหมครับ
น่าจะเจอกันมาตั้งนา
เอ้ยกล้ามาได้ไงเนี่ยแตงโมอยู่นี่
น
น้องแตงโมอยู่นี่ เอ่อ ชอบแบบไหนคะ แบบไหนเด้อ แบบแฟนไง เขื่อน มันต้องเขินสิ อะไรนะ ไปนั่งชิงช้างสวรรค์ดี คืออะไร ชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม น้องเขาเขียนผิดนะคะ ชอบเราไหมอ่ะเออชอบ โอ้โห บอกรักกันอย่างโรแมนติกเลยนะคะ เธอล่ะ ชอบเราไหมอ๋อ จีบอยู่เนี่ย ออกตัวแรงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ ชอบสวรรค์ชั้นไหนอ่ะ หมายถึงชิงช้านะคะ ชิงช้า ชั้นเจ็ดได้ไหม โอ้โห เล่นเองเลยเนี่ย โอ้โห เข้ากับคอนเซ็ปต์ชุดนี้พอดีเลยนะคะ เจ็ดเค พี่รู้นะ จี เอ็ม คิดอะไรอ่ะ บ้านอยู่ไหนอะคะ เขาอยู่จังหวัดตาก โอ้ย อยู่ไกลจุงแต่ใกล้หัวใจนะ อืม แต่ไปดูช่องเราได้นะคะ เราเจอกันใหม่นะครับ ฝนไปแล้วนะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อ้าว เอาละค่ะ ครั้งนี้มาห้องใหม่กันบ้างนะ แล้วดูผู้หญิงแตงโมคนนี้เขาวิ่งมาหาพี่เองเลย อะไรครับ มีแฟนยังคะพี่ โอ้โห มาปุ๊บก็จีบเลยเหรอ ยังครับ ทำไมเหรอ พี่ชื่ออะไรคะ เอ่อ ชื่อมินครับ น้องล่ะ ปิ๊งค่ะ คือหมายถึงปิ๊งผมเหรอครับ โอ้ จริงๆแล้วปิ๊งน่าจะเป็นชื่อเขานะ ตามหนูมานะ หนูชอบพี่ อุ้ยตายโดนสารภาพรักวันสงกรานต์ อายุเท่าไหร่ครับ พี่บอกมาก่อน เนี่ยชอบเป็นงี้ตลอดเลย สิบแปดครับ หนูอายุสิบสองค่ะ นี่เด็กมากเลยอะเนี่ย ปีหน้าจะสิบสามแล้วค่ะ ปีหน้าน้องคงไม่อายุสิบแปดหรอกค่ะน้องจ๋า พี่อยากได้หนูเป็นลูกไหม เฮ้ย เดี๋ยวสิ จีบขนาดนี้อยากได้เป็นแฟน ตายและโดนตำรวจจับแน่นอน เขินเลย โอ้โห เขิน เขินแบบลอลิงด้วยนะ ชอบ เจ็ดเค ไหม ชุดพี่ไง เท่เปล่า ชอบกับพี่เท่มาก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  โอ้โห เท่หนักมากจริงๆ แม่ดุไหมอะน้อง โอ้โห กว่าจะตอบ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้นนานขนาดนี้ ดุแน่นอนค่ะทุกคน แม่พี่ดุไหม ไม่ดุ เสียงสูง ไปหาได้เปล่า โอ้โห คนนี้กว่าจะตอบแสดงว่าแม่น่าจะดุพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนคนไปคุยกันดีกว่าค่ะ ครั้งนี้เรามาอีกห้องนึงแล้วนะ อุ้ย ครั้งนี้มีคนใส่ชุดมะนาวมาเหมือนพี่เลยค่ะ เฮ้ย นั่นไง แตงโมมาแล้วค่ะทุกคน เราเข้าไปคุยดีกว่า เราต้องรีบจอง อุ้ย ฝั่งนั้นเขาก็มีอีกคู่นึงค่ะ โอเคเลย คู่ใครคู่มันเลยละกัน เราหล่อไหมเธอ หล่อเท่มากครับ มา ชุดนี้เรียกว่าอะไร ไม่รู้ไม่ได้ดู อ้าว เจ็ดเค ไง เจ็ดเค เดินตามเสาอย่างนี้เพื่ออะไรเวียนหัวแล้ว อยู่นิ่งๆ ทุบหัวสักทีหนึ่งสิ เธอชื่ออะไร คาราเมล โอ้โห ชื่อหวานเชียว เธอล่ะ ชื่อช็อกโกแลต จะได้คู่กับเธอไง สงกรานต์ไปไหนอะไปอยู่ในใจเธอได้เปล่า โอ้โห ร้ายกาจนะเนี่ยคาราเมล เติมเยอะปะเนี่ย ก็โอ้โห เติมเป็นหมื่น <laughs> เนี่ยโชว์ให้ดูว่าแบบเติมจริงนะอะไรเงี้ย มีแค่ท่าเดียวค่ะ ขอชื่อจริงๆ อ่า ชื่อมินงับ ชอบไหมคนหล่ออ่ะ เออ ชอบมั้ง เอ้า อายุล่ะ สิบแปด รุ่นพ่อเลยว่ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้บอกอายุปลอมยังรุ่นพ่อ ถ้าบอกอายุจริงนี่ไม่รุ่นปู่เลยเหรอเนี่ย เธออย่าวิ่ง วิ่งไปไหน อายุเท่าไหร่ รุ่นลูก โอ้ย ให้ตอบมานี่ก็ชอบหนีจังเลยเนี่ย ขี้เกียจเดินตามแล้วนะ ทำไมผู้หญิงเล่นตัวจัง อายุเท่าไหร่ครับ แล้วมาหลบอะไรตรงนี้ หลบฝนเหรอเนี่ยฮะ เออ ตรงเท้าของชุดตัวนี้มันเขียนว่าเลมอนด้วยนะคะ ไปไหนเดี๋ยวเป เฮ้ย เธออยู่นิ่งๆสักทีได้ไหมฮะ เนี่ย ไม่อยากมีคนเปให้หรอ เงียบเลย ไม่ต้องการ โอ้ มีความหยิ่ง เติมเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย เออ ไม่ชอบคนเติม โอ้โห โกรธแล้วนะเนี่ย งั้นก็อยู่แบบเหงาๆต่อไป ไม่เหงาหรอก เป็นคนเหงาก็ดีกว่าคนมาอะอะไรอะพิมพ์ตกด้วยอะข้อความไม่พอ เราทำช่องนะ เออ ช่องพี่ไม่ใช่ช่องหนู <laughs> ปวดหัว ลาก่อยละคาราเมล พี่เนี่ยว้าร์ปมาตรงนี้นะคะ แล้วเขาดูวิ่งตาม เดี๋ยวเราไปจีบแตงโมอีกคนนึงดีกว่า คนนี้นี่เรื่องมากจริงเลยน้องคาราเมล โอเคค่ะ สวัสดี โอ้โห มีแว่นด้วย ดีงับ ชื่ออะไร อ๋อเนาะ มีการหึงหวงอยู่ไกลๆนะคะ อ๋อ ถึงกับหนีไปเลย ก็บอกแล้วโถ ทำมาเป็นเล่นตรงเล่นตัว ชื่ออะไรงับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาปืนมายิง ชื่อหมิวงับ โอ้ ชื่อคล้ายเราเลย เราชื่อมินนะ ไอคนนั้นมันหายไปแล้วค่ะ น้องคาราเมลนะ เออ ก็ตอนจีบก็เล่นตัวเงี้ย พอเรามาหาคนใหม่ก็ทำมาเป็นง้ออะไรงี้เนาะ อยากมีคนรู้ใจไหม ก็ดีนะ นายอายุเท่าไหร่อ่ะ สิบแปดครับ แล้วเธอล่ะ หนูสิบขวบเอง โอ้โห พากูยาวแล้วแบบนี้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ โอ้ย ขโมยไปดีกว่า เดี๋ยวตำรวจจับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่